สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้อาจารย์กบินก็จะมาฟันธงในโค้งสุดท้ายนะคะ เพราะว่าอาจารย์ฝันดีนะคะในงวดนี้นะคะก็เลยมั่นใจในตัวเลขนะคะ แล้วก็มาฟันธงโค้งสุดท้ายให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์พร้อมกันเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะโลสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
โค้งสุดท้ายวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่15แล้วเนาะ
15ค่ะค่ะ
ก็ คือโค้งสุดท้ายจริงๆวันนี้วันที่15พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่เฉลยอะเนาะ
ค่ะพรุ่งนี้วันรวยค่ะอาจารย์
วันรวย
ไม่รู้ว่าใครรวยเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่รู้แหละแต่ผมคิดว่าผมมาแหละ
อ๋อ
ผม
ละอองก็รวยเหมือนกันอาจารย์เนาะพรุ่งนี้
ฝันดีมากๆเลย ผมฝันดีมากละออง
โอ้ฝันว่ายังไงเนาะอาจารย์
ตั้งแต่ผมให้คลิปก่อนหน้านี้ผมให้ละอองไปนะผมฝันว่าผมได้จับปลามั่งได้ของมั่งได้ ไปกินงานเลี้ยงอะไรหลายๆอย่างอะเนาะโอ้ผมฝันดีผมว่าหวยที่ผมให้ไปเนี่ยมันใช่แล้วแหละ
อ๋อ ค่ะอาจารย์
มันใช่ ไม่รู้จะเป็นบนหรือเป็นล่าง เพราะว่าเท่าที่ฝันนะถ้าผมฝันแบบนี้ผมจะถูกหวย
อ๋อ ค่ะค่ะดีเลยค่ะอาจารย์เนาะ
หรือว่าผมจะต้องได้อะไรสักอย่างหนึ่งที่
อืม
เป็นของมีค่าเนาะ
ของสุด
ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยฝันว่าได้จับปลาอีก
โอ้สงสัยจะถูกหวยนั่นแหละอาจารย์
ผมว่าจะถูกหวยหรือเปล่า ฝันได้จับปลามั่งฝันว่าได้ไป ได้ของหลายๆอย่างเนาะ
ค่ะ
ก็มันไม่มีตัวเลขหรอกตัวเลขก็คือตัวเลขเดิมอะตัวเลขเก่าอะไรที่ผมให้ไปนะแต่ว่าผมจะตอกย้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่ง นะครับ
ค่ะอาจารย์
เพื่อให้พี่น้อง FC ที่ติดตามอะเนาะ
ค่ะ
คือผมมั่นใจมากๆอะพูดง่ายๆผมมั่นใจมากๆผมว่ามันใช่แล้วแหละ
อืม
ก็เลยถือโอกาสสรุปโค้งสุดท้ายซึ่งเป็นสุดท้ายจริงๆณวันนี้อะเนาะ
ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะ
ก็โทรไปเมื่อเช้าทั้งสองสายละอองคงไม่ว่างมั้ง
อยู่สวนยางค่ะอาจารย์
ก็เลยพอดีออกไปธุระกลับมาก็ว่างพอดีก็เลย
ค่ะ
โทรหา
ตอนนี้ก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ยังแต่ลงคลิปนั่นแหละ
เสร็จแล้วใช่ไหมว่างแล้วใช่ไหมเนี่ย
ค่ะค่ะว่างแล้วค่ะ
ก็คงเป็นตัวเดิมอะเนาะแต่ผมอยากลงเลขตารางผมว่ามันใช่มันจะเยอะไปหรือเปล่า หรือจะไม่ต้อง
อ๋อก็เอาตัวเน้นๆไปเลยนะอาจารย์
เอาเน้นๆเลยเนาะเอาตัววิ่งอะเอาตัววิ่งเอาตัวรูดอะเนาะเหมือนเดิมมาแหละ
ค่ะค่ะค่ะ
เลขตารางก็คงไม่ต้องหรอก
ค่ะ
ว่ามันลงไปแล้วในคลิปก่อนนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ก็คงเป็นตัวเดิมอ่ะตอกย้ำ พร้อมไหมยัง
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะอาจารย์
5ครับ
วิ่งบนเนาะอาจารย์เนาะ
วิ่งบนผมจะแยกบนแยกล่างให้งวดนี้
วิ่งบน ห้าค่ะ
4ตัวเดิม
ห้ากับสี่ค่ะ
การันตีได้ว่าติดแน่ๆ1ตัวนะครับโค้งสุดท้าย
ค่ะ
นะครับ ทีนี้มันก็จะมีเลขฝันนะเลขฝันที่ผมลงไปในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เลขในสูตร2คู่แค่นั้นแหละ
ค่ะอาจารย์
ก็ 65ครับ
65นะคะ
65ตัวที่ฝันถึง
ค่ะ
คุณแม่ผมมาว่าคุณแม่มาเขียนเลขให้
ค่ะเขียนให้65เนาะจ้ะ
65นะ
ค่ะ
แล้วก็57ครับ
แล้วก็57ค่ะ
สองคู่นี้ผมมั่นใจ
อ๋อ
นะครับ ผมฝันดีมาตลอดผมว่าใช่แล้วแหละ
อ๋อ
ไม่คู่หนึ่งก็คู่ใด
มั่นใจทั้งสองคู่เลยเนาะอาจารย์เนาะ
มั่นใจทั้งสองคู่ผมตัดไม่ลงเลยมันพลาดจาก56ก็คงเป็น57นะประมาณนี้แหละเลข
อ๋อค่ะค่ะ
ก็จะวาง3ตัว ไว้หน่อยนึงนะครับ
ค่ะสามตัวค่ะ
ตัวเดิม465ครับ
465ค่ะ
แล้วก็ตัวที่ผมบอก ไปเมื่อที่แล้วเสริมมาอีกคู่หนึ่งนะครับใน3ตัวผมอยากให้มัน คิดว่าแตก3ตัวเนาะก็165ครับ
165
ตัวนี้เป็น ตัว65เนี้ยสามารถใช้065ได้เหมือนในเลขฝันน่ะ
อ๋อค่ะ
065แล้วคู่นี้ก็สามารถฉีกออกมาได้เป็น1615ได้นะครับ
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์นะ
เพราะว่าผมมั่นใจในเลขฝัน ในชุดนี้มากๆมากกว่า57ด้วย
ค่ะ
ก็แค่นี้แหละมันก็จะมี457ไว้แต่ก็ลงไปแล้วหรือจะลงซ้ำไปอีก
ก็ลงไปแล้วเนาะ457นะอาจารย์
ก็คงไม่ต้องหรอกเพราะมันจะเยอะไปมันเป็นชุดสรุปแล้ว
ค่ะ
หรือจะลง457ไว้มันเป็น3ชุดไป
โอ้เสียงรถเดี๋ยวจะให้ FC ดูตัวเลขอีกรอบนะคะอาจารย์
อืม
เดี๋ยวแอดจะทวนตัวเลขอีกรอบก่อนนะคะ โอ้โทรศัพท์เป็นอะไรเนาะอีก
ได้ครับได้
ค่ะวิ่งบนนะคะ มี5กับ4นะคะอาจารย์ ค่ะจับคู่
เน้น 5เลยเน้น5เลยรูด5 เลย
เน้น5 ไปเลยนะอาจารย์เนาะรูด5ไปเลยเนาะ
เออ
วงกลมให้ FC ก่อน ค่ะวิ่งบนเน้น5รอง4นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะจับคู่มี5 6 6 5 5 7 7 5นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็3ตัวมี4 6 5แล้วก็1 6 5นะคะ
เออใช่ครับ
แล้วก็ ค่ะตัวรองก็จะมี0 6 5ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
มันก็ไม่ต้องลงหรอกละอองแต่ทีนี้ผมเพียงแต่พูดให้ฟังนะเนาะเพราะว่ามันเป็น
อ๋อ
วงกลมไว้เป็นสีแดงอ่ะ
อ๋อไม่ทันแล้วเขียนลงแล้วค่ะอาจารย์
เขียนแล้วเหรออ๋อเขียนแล้วก็ได้ได้ครับก็ไม่เป็นไรงั้น4
<laughs> ค่ะค่ะ
5 7ก็ไม่ต้องลงหรอก
ค่ะค่ะเพราะว่ามันมีอยู่ในคลิปก่อนแล้วเนาะ4 5 7เนาะ
มันมีในคลิปก่อนแล้วไง
ค่ะ อันนี้คือชุดสรุปในโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับใช่
ค่ะก็ให้ FC พิจารณาดูเนาะอาจารย์
ก็ ก็ตามที่ฝันมาตามที่ลงไปแล้วก็ตามที่ฝันมานะว่าฝันดี
อ๋อค่ะ
คือฝันดีอะแล้วทีนี้ข้างล่างนะครับ
ค่ะข้างล่างเนาะ
ตัวเดิมวิ่ง4เลย นะครับ
วิ่งล่างเนาะ วิ่งล่าง4นะคะ ค่ะจับคู่ค่ะอาจารย์
ก็ตัวเดิมเหมือนกันนะครับ14ครับ
1 4
เน้นๆเลย14เลย
1 4คือตัวเน้นนะคะ
แล้วก็64เป็นตัวรองตัวกัน
1 4แล้วก็6 4คือตัวรอง แค่นี้ใช่ไหมคะอาจารย์
แค่นี้แหละเพราะว่าเลขกำลังวันเนี่ยของวันพุธเนี่ยมันเด่น4แล้วมันไปชนกับเลขสูตรนะครับ
ค่ะอาจารย์
ผมว่าติด4งวดที่แล้วเนี่ย1ข้างล่างมี2ตัวนะครับแล้ว1ก็เด่นมาด้วย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
คู่นี้แหละละออง
ค่ะอาจารย์
จริงๆผมอยากวางเลขวิ่งเนี่ยเป็น1อีกตัวหนึ่งแต่ก็คง ไม่ต้องหรอก
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
1เหลือข้างล่างเนี่ย1เนี่ยเหลือ ติด 1ตัวละออง
อ๋อ ค่ะ
ก็มีอยู่2คู่แค่นี้แหละ
ค่ะอาจารย์
ซึ่ง ก็เมื่อวานก็ ไปได้ลอตเตอรี่มา2 ใบ
โอ้ตัวไหนซื้อตัวไหนคะอาจารย์
ซื้อ457พอดีมันไม่มีหวยชุดนะหวยชุดก็จองไว้หมด57นี่มันดังมาก
อ๋อค่ะอาจารย์
ไอ้แม่ค้าก็บอก เนี่ยขนาดที่ว่าสั่งจองแล้วยังไม่ได้เลยมันไม่มีเลยหวยชุดมันมีแต่หวยนั่นก็เลยได้957กับ457
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์ ก็ขอให้ตัวเลขเข้าเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ได้มา 2ใบ ฮัลโหลครับ
ค่ะงวดนี้ก็ขอให้เข้านะนะคะอาจารย์
ผมว่าเท่าที่ผมฝันเนี่ยเหมือนที่แล้วมาเนี่ย ผมว่าใช่ไม่บนกับล่าง
อ๋อ ค่ะโอ้สาธุขอให้ปังเนาะอาจารย์
มันตรงกับเลขในสูตรด้วยไง
อ๋อ
65เนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่า นานๆผมจะฝันเห็นถึงคุณแม่
อืม
มาหา
สง
แล้วที่ฝันก่อนนั้นที่ว่าได้ใบพันเนี่ยถ้าว่าไม่ล็อกนะผมบอกเลยว่าถ้าศูนย์ไม่มาเนี่ย หวยผมชุดเนี้ยใช่
อ๋อ ค่ะอาจารย์เนาะ
ถ้าศูนย์มาก็จะมี06 05 07อยู่ประมาณนี้เลย
อืมค่ะ
แต่เผอิญว่าผมไม่ค่อยชอบศูนย์ไงวันนี้
อืม ค่ะ
ก็มั่นใจสุดๆอะลอง
โอ้ค่ะอาจารย์เนาะ จะได้โชคดีไปด้วยกันในวันพรุ่งนี้เนาะ
ถึง แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยหวยที่ผมว่าเนี่ย
<laughs>
แต่คิดว่าคงจะมาอีกแหละแต่คงไม่ได้ลงหรอก
อ๋อ อ๋อ
คือถ้าเขาได้มาเนี่ยก็จะทิ่มมาตัวเดียวเลย
อ๋อค่ะอาจารย์
มันจะเป็นช่วงสายๆหน่อย
อ๋อพรุ่งนี้ก็ไม่
วัดใจกันไปเลยนะครับ
ค่ะ
ก็มันพลาดมาหลายงวดแล้วนะครับแต่ว่าพลาดก็ป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมาอยู่แบบนั้นนั่นแหละผมหวยผมอ่ะ
อ๋อ เฉียดไปเฉียดมาเนาะอาจารย์เนาะ
ข้างล่างงวดนี้ผมทิ่ม4 กับ 1เลยนะผมวัดเลยนะ4 กับ 1เนี่ย
ค่ะอาจารย์
งวดที่แล้วผมให้วิ่ง4 กับ 2ใช่ไหมแต่ชุดนี้ผมเอา2ออกแล้วล่ะ ผมให้4
ค่ะ
กับ 1เป็นตัวตั้งเลยข้างล่างเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมเปลี่ยน เพราะผม ทบทวนดูสูตรแล้วคำนวณดูสูตรแล้วเนี่ย1อยู่ข้างล่างเนี่ยตัวนึงติดเหลือแน่ๆเลย
ค่ะ ค่ะก็ให้อาจารย์อวยพรให้ FC เหมือนเช่นเคยค่ะ โอ้โทรศัพท์เป็นอะไรเนาะ
ติดไหมอ่ะ
ค่ะค่ะอาจารย์ มันเสียงสะท้อนนะที่ละอองพูดไปนะ
ของผมเนี่ยก็พังแล้วนะเนี่ยผมสั่งหน้าจอมาเปลี่ยนอยู่มันมีอีกเครื่องหนึ่งหน้าจอมันแตกใช้ตัวนี้เสียงมันแงกแงกแงกอยู่
ฮะ อู้อันนี้ก็เหมือนกันค่ะอาจารย์วันนี้นะ
ผมสั่งเนี่ยจะมาวันที่17เนี่ยผมจะไปเปลี่ยนอีกเครื่องหนึ่งเครื่องนั้นน่ะดีอยู่แต่ว่าหน้าจอมันแตก
ทำยังไงจะถูกหวยเนาะจะได้ออกเครื่องใหม่เนาะอาจารย์
ก็ผมบอกแล้วว่าซื้อตามผมนี้ บ่อยๆนะมันถูกอยู่แล้วแหละ
อืม
เพราะว่าหวยผมเนี่ยมันเป็นสูตรที่คือพูดง่ายๆว่าเขาใช้กันทั่วประเทศแหละสูตรเนี่ยละออง
อ๋อ ค่ะอาจารย์
มันไม่ใช้กันนั่นแหละกันทีนี้เราก็มาหาตัวตัดดับเอาเลขมันไม่พ้นจากนี้ไปหรอกมันจะมีสูตร1สูตร2สูตร3เนี่ย
ค่ะ อืม
สูตร3เนี่ยงวดที่แล้วมันไม่เข้ามันจะมี5 6 7เนี่ยตัวเนี้ยสูตรเนี่ยตัวเนี้ยล็อกเนี่ยมันมาแน่ๆอยู่แล้วหนึ่งตัว
ค่ะ ค่ะ
เอาก็ ขอให้พวกเราให้พี่น้อง FC นะครับจง โชคดีนะครับ ก็ ให้ถูกหวย กันนะครับ ให้เฮงๆปังๆงวดนี้นะครับก็ขอฝากนะครับ ว่าสีคู่นี้นะครับก็อยากให้พี่น้อง FC ได้ลองดูนะครับ
ค่ะ
10 20 บาท30 บาทนะครับเพราะว่าผมมั่นใจมากว่าใช่แล้วแหละนะครับเพราะ
อืม
ว่าผมฝันดีเรื่อยมานะครับ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับผม
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะอาจารย์
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโชคดีครับ
ค่ะ